สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับลูกต๊ะแห่งห้องเครื่องคุณเต่าเจ้าสาวขอนแก่นค่ะ
โอ้ my god แม่ น้องลูกต๊ะอยู่ไหนนะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าน้องลูกต๊ะคือใครเขามีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า
น้องโรเซ่ค่ะ
น้องโรเซ่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปหาน้องโรเซ่กัน
ชื่ออะไรนะ
อีออม
ฉันว่าแล้วต้องเป็นมัน
ไม่มีญาติมาเยี่ยม เย้ Congratulations นะคะ
นึกว่าจะไม่ใช่มันใช่มันจริง บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มีญาติวังเวงมาก
ร้อนมากเลยทุกคน ตอนนี้จริง ๆ แล้ว เราไม่ได้มาถ่ายรูปกับบัณฑิต เรามาเอาคอนเทนต์ เรามาเอารูปของเราเอง
บัณฑิตอยู่ไหน
บัณฑิตออมแล้ว บัณฑิตเฝ้าของค่ะ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
ชุดคุยหนักด้วยฉันนึกว่าแบกหิน
เริ่มแล้ว
ว้าว เลี้ยงมากับมือ
เอ อ เลี้ยงมากับมือ คลอดมาเอง
เลี้ยงกับตะวันแดงมากับมือ
ทุกสุกร์เสาร์
เออว่าถ่ายในสตู
เอาใบปริญญามายื่นให้เหมือนกันสิ
ยังไม่ได้
มีไหมยังไม่ได้
เรายังไม่ได้
ไม่ได้
ถ่ายมือถือใช่ไหมเอากล้องมาตอนรูปลง
ไม่
ไปค่ะเราจะไปเตะฟุตบอลกัน
ก็จะ
จะพากันถ่ายมือถือใช่ไหม
ไม่ถ่ายอัน
ไม่
นี่นี่เข้าทางนี้เข้าทางนี้
เขารีบเอารูปลงค่ะเขาอยากโพสต์ค่ะ
รีบเหรอ
ไม่อีพวกนี้แอปมาเต้ กูรู้เลย
แอปเต้อะไร
ยังไม่เห็นผู้ชายเลยตอนแรก
ตายังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่นี่แบบแล่ตู้อารันจารูด้วย
อะไรนะ อะไรนะขออีกรอบ
อะไรนะ
เออ นี่เจนี่มา
อุ้ยในกล้องสวยมากเลยอ่ะ
มานี่
เอาไม่ถ่ายตรงนี้เหรอถ่ายข้างในเลยเหรอ
ถ่ายตรงนี้
มานี่
หรือจะเข้าเข้าข้างในหรือเข้าข้างนอก
มันย้อนแสง
ฉันไม่ถ่าย ฉันอยู่แล้ว
อาทองเหรอ
ไม่ชุดมันไม่ได้เหมาะกับ
โลซูบุ
หน้ามืดจัง
อ้าวเหรอ
มันร้องมันตรงมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสีเขาเรือนหอเครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเหือนวันไอสะทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้แท้ละเนาะเขาคงสีคันเขาคงสีย่อจนบอกก็เหยาะแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดบอกบ่อยากขึ้นมาไม่บาใจ ให้สุขให้สันปันเอาบุญแอลซาเดอร์สาวไฟในคืนเสาร์วันนาสันอันใดเอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนต่อคะ
กลับค่ะ
กลับบ้านพาบัณฑิตไปกินข้าว
อุ้ยผู้ชายการไฟฟ้าหล่อมาก
จะปิดคลิปแล้วเหรอ ไปกินข้าวก่อนได้ไหม
ผู้ชายการไฟฟ้าหล่อมากเหรอ
วันนี้มีความรู้สึกว่าเป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ
บอกความรู้สึกด้วยค่ะ
พี่ๆมาให้กำลังใจนะคะ
แฮชแท็กวันนี้
ไม่ออมแล้วค่ะ
ไม่ออมแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอปิดคลิปกันแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Lookbad Alongkorn ด้วยค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ